Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. You were in college working part-time, waiting tables. Left a small town, never looked back.
เกษตรเพื่อมากิน
แคนตาลูปปั่น
<laughs> ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่อร่อยที่สุด
ถ้าไม่อร่อยเขาจะถีบนี่
ตายฮะ อร่อยอร่อยจริง
แคนตาลูป
อันนี้ก็คือชมหน้าของแคนตาลูปปั่นที่เกษตร ซึ่ง มันเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดใน
หนิงเลี้ยงด้วย
มอ เพราะว่า
อุ้ยอร่อยว่ะ
ยังไม่ทันกินอ่ะเอาชิมอ่ะจริงจริงจากใจ
ใจ
อร่อยปะ
อืมอร่อย มันหวานหวานหอมหอมอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้
จริงว่ามันเป็นแคนตาลูปที่แบบไม่เหมือนที่ไหน ไม่มีที่ไหนทำแบบนี้
แต่อะไรนี้ก็เวอร์เวอร์ไป
เฮ้ยมันอร่อยจริงๆว่ามันจะหอมหอมมันจะมีกลิ่นอะไรไม่รู้หอมหอม
<laughs> อืมอืม
ค่ะ เราดีใจไหมคะที่ได้มาเหยียบเกษตร
ก็ตื่นเต้นครั้งแรก อืมมันน่าตื่นเต้น <laughs> เพราะไม่เคยมาเลยก็เลย
การเดินทางน่าประทับใจ
ก็โถเฉยๆว่ะพอหดกว่านี้ก็เคยมาแล้ว
แล้วทำไมคุณต้องนั่งแท็กซี่ นั่งรถเมล์แล้วนั่งแท็กซี่ต่อ
หนิงมาเลยป้าย เขาบอกให้ลงก็ไม่ยอมลงบอกว่าเห็นแต่ต้นไม้คิดว่าเกษตรเป็นตึกไฮโซหรูหราไงก็ต้องเห็นแต่ต้นไม้อย่างเงี้ยแหละถูกแล้วโถ
เยี่ยม
เจ๋ง
เหมือนมากอะ
นี่คณะมนุษยศาสตร์นะคะเหมือนสถานีตำรวจ <laughs> ตำรวจอะ
ไม่ได้ถ่ายถ่ายวิว
แจกแจก
เอ้า
I was riding shotgun with my hair undone in the front seat of his car.
พอไม่ถ่ายก็ด่าพอถ่ายก็ด่า
He's got a
ก็คือตึกของคณะเกษตร ใหญ่มาก หรูมาก
เราย้ายไปดูฝั่งนู้นค่ะ อุตสาหกรรมเกษตรของน้องหนิงเรา
มีอยู่2 ชั้น3 ชั้น
ขลังนะเว้ย
สุดยอด เฮ้ยเรายังไม่เห็นของจริงของจริงอยู่ข้างในเว้ยอันนี้มันแค่เปลือก อันนี้ก็คือ ศูนย์ผลิตภัณฑ์นมของมหาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งมันอยู่ข้างๆอุตสาหกรรมเกษตร3 ชั้น มันยังไม่เห็นของจริงของจริงอ่ะ
หนิงอยู่
นี่เราจะไม่เริ่มการยัดใช่ไหม นี่คืออาคารหนึ่งของคณะอุตสาหกรรมเกษตรเก่ามากน่ากลัวมาก อันนี้ก็คือ อาคาร2 <laughs> ซึ่งมันก็มี3ชั้นเหมือนกัน
มีกี่ตึกอ่ะ
<laughs> มี1 2แล้วก็ประมาณตึกนี้ เนี่ยขอสัมภาษณ์
อ๋อไอ้ตึกนี้ก็ดีนี่
ดีแบบปฏิบัติการเลยอะตึกเนี้ย
ยัง
อันเนี้ยเขาสัมภาษณ์ในนี้
อืม
ตอนมานะ ห้องน้ำนี่แบบ สุดยอด เราก็จะมาชมข้างในของ คณะอุตสาหกรรมเกษตร มันจะมีเครื่องมือเครื่องไม้เยอะมาก ในการเรียนมีคนเรียน <laughs> อยู่
มีแต่ของวิท น่าเบื่อ
อุ้ย นะคะ มันจะมี ตู้แช่เย็นต่างๆ ในการเพาะเชื้อจุลินทรีย์
อี
ยาคู ต่างๆ น่าเรียนมาก เครื่องไม้เครื่องมือ แล้วห้องน้ำเราจะพา โม ค่ะ อ๋อ
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็ไม่เคยขึ้นห้องน้ำชั้น2
ตื่นเต้นป้าหนิง ห้องน้ำตื่นเต้น
แล้วเราจะได้เห็นสภาพห้องน้ำของตึก3ชั้น คณะอุตสาหกรรมเกษตร เฮ้ย มันไม่มี3ชั้นนะเว้ย
สูตรเข้มข้น บอกชั้นสองไม่ใช่เหรอ
นี่ชั้น 2 ใช่ เราก็จะมา เนี่ยห้องที่เขาสัมภาษณ์
เนี่ย ได้เอว่ายากแล้วเอาเสื้อเข้ากางเกงยังยากกว่า
<laughs> แต่บอกแล้วว่าตึกมันเปี่ยวจริงอะตอนมาเช้าๆไม่มีใคร
ห้องน้ำชายอะไรเนี่ยผู้หญิงเลย้ยะ
นี่ไง ห องน้ำหญิง แล้วเราจะมาดูโฉมหน้า
อุ้ย น่ากลัวขนาดนี้วะ
ของห้องน้ำหญิง
กระดาน เฮ้ยมีที่ฉีดตูดอะ
มันก็โอเคกว่าชั้นล่างนิดนึง
แต่ไม่มีกระดาษว่ะแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ที่ฉีดตูดทนได้
แต่มันไม่มีกระดาษเลย ค่ะ บ๊ายบาย ห้องน้ำของคณะอุตสาหกรรมเกษตร ชั้น 2 อาคาร2
อะไรนะ ที่บ้าน
ไม่รู้ อันนี้ค่ะคือของจริงของคณะอุตสาหกรรมเกษตร อาคารอก5 ซึ่งมัน น่าเรียนมาก เป็นห้องปฏิบัติการ ของคณะอ่ะจริงเนี่ยมันเขียนว่าอะไร
เวอร์เวอร์เวอร์
<laughs> ห้องปฏิบัติการแปรรูปทางเข้าอาคาร
เวอร์ตรงหน้าเรียนมากอะเห็นแล้วจะหลับ
อ้าว อันนี้คือทั้งตึกของอก5คณะอุตสาหกรรมเกษตร มันใหญ่มาก อันนี้คือโรงอาหารของคณะอุตสาหกรรมเกษตร ซึ่งห้องน้ำมันแย่มาก <laughs> ตอนมาครั้งแรกนี่หนีเลย ไม่กล้าเข้า แต่ว่าที่คณะวิทย์จะอร่อยกว่า เราก็จะเดินทางกลับบ้าน <laughs> หลังจากที่เดินหลงทางหาทางออกไม่เจอ
โคตรเหนื่อยอ่ะ
เราเลยต้องนั่งแท็กซี่
คลิปนี้ผมเดินทางโดย
บ๊ายบาย
ออนไลน์กับ
เดินเยอะมากเกษตรจะใหญ่เหนื่อย
www.ho-thai นะครับ
หลง
มี แต่เธอ
ไม่ไหว
มอง
พอแล้ว
ให้ลึกลงไปที่สุดตรงกลางใจฉันนั้นมีแค่เธอ อาฮา